ครับทำหน้าที่32แล้วเมื่อวันนั้นของเสือดำ นากามูระนั้น
โอ้ยหวดล่างไปก่อนครับ
สับต้นขาเลยครับให้เคลื่อนตัวยากนะครับ ฟันต้นขาและแทงซ้าย
แข้งขวายังติดบังครับนากามูระ เริ่มเดินถึงตัวแล้วครับ
ต้องอาศัยฤทธิ์มีดสั้นแล้วครับทางด้านของนากามูระนี่เข้าไม่ถึงแน่ครับ ต้องพกมีดสั้นเข้าไปครับศอกหมัดอะไรประมาณนั้นนะครับ32แล้วแต่ว่าแม่ดูเนื้อตัวร่างกายครับ เป็นลูกตำลึงมาแล้ว ขยับหลอกขยับหลอกตั้งศอกวางแข้ง
นากามูระ เดินเข้าไปใกล้ๆโอ้โหอัดศอกเข้าไปครับแตกหรือเปล่า ยังไม่มีอะไรสบายครับเสือดำวันนี้ ต่อยไปตามเกมเลยครับ ยิ่งนากามูระเดินเข้ามานี่โอ้โหไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับรอสวนนี่ครับหมัดขวามา
ต้องเดินเร็วครับนากามูระ อะไรก็ต้องระดมเข้าไปแม่ รู้สึก เบ้าตาซ้ายจะมีรอยตำหนิเล็กๆแล้วครับโอ้โหดูครับ งัดแล้วเสียบงัดแล้วเสียบ แตกเลยครับมาแล้วครับ พี่หมอคณิตเช็ครายละเอียดนิดนึงครับ โอ้สองเลยครับแม่
โอ้โห
โอ้ย หลบเลี่ยงสายตาไปสักระยะหนึ่งครับ นี่คือชีวิตนักสู้บนสังเวียนเลือดครับ สองแล้วนะครับหน้าผาก ศอกตั้งศอกงัดเข้าไป ก้าวแล้วแทงครับเสือดำ
ยิ่งแตกก็ดูครับนากามูระ ก็ยังเดินเข้ามาครับ จิ้มลำตัว กระโดดจามศอกเลยครับ
งานเริ่มง่ายขึ้นแล้วครับทางด้านของดันพยายามจะขยายพื้นที่ซ้ายหน้า วางถีบกระแทกไปเรื่อยครับ
นะครับ เข้าไปครับโอ้โหเสียบซ้าย
เป็นยอดนักสู้อยู่แล้วครับทางด้านของชิโนสุเกะนากามูระ นักสู้จากประเทศญี่ปุ่นครับ นากามูระนั้นเตะนะครับ
จะเตะก็ไม่มีจังหวะครับนากามูระครับขยับเข้าไป จะประกบจะปล้ำอะไรก็ว่ากันสักอย่างนึงครับ ฮุกซ้ายโอ้โหเข้า
ต้องไปฟ้องครับกรรมการเขาเห็นอยู่
โอ้โห
เดินเข้าไปก็จริงครับแต่ว่าแม่เดินเข้าไปรับ
หมุนวน เสียบซ้าย โอ้โหเอาโดนบัดขวาครับ สายมา โอ้โหแม่เสือดำวันนี้ก็ชกจังหวะ2แล้วครับให้นากามุระเดินเข้ามา
ชกง่ายครับคู่ต่อสู้เดินเข้าหาครับ ตัวเองนั้นจังหวะฝีมืออยู่แล้ว
และเป็นเสือดำคงสิทธาครับวันนี้อาศัยจังหวะฝีมือที่เหนือกว่าเอาชนะคะแนนชิโนสุเกะนากามุระจากญี่ปุ่นไปได้ครับ